ผู้ใหญ่ใจบุญแห่งเมืองหาดใหญ่บุกดงป่าพร้อมด้วยบรรณาธิการเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ลงพื้นที่นำอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มและปัจจัยอื่นๆพร้อมเงินมอบแก่กลุ่มชนชาติพันธุ์ โอรังอัสลี ซาไกบ้านฉลองชัยเขื่อนบางลาง ยะลา เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาณบ้านฉลองไขตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา นายสรายุทธวีรขจร ผู้ใหญ่ใจบุญแห่งเมืองหาดใหญ่พร้อมด้วยนายประพันธ์ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ลงพื้นที่นำอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มและปัจจัยอื่นๆพร้อมเงินมอบแก่กลุ่มชนชาติพันธุ์ โอรังอัสลี โดยมี นายอับดุลรอซะ สตีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉลองชัยร้อยตำรวจตรีวิเศษพลสุริยวงศ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าที่ตำรวจพลร่มค่ายนเรศฐานปฏิบัติการบุญลือ นายมาหามะแอเสาะกำนันตำบลเขื่อนบางลางนายสุชาติกังเซ้ง ผู้ใหญ่บ้านฉลองชัยหมู่สี่นายจรินจันแดง และนายสอเฟต วาเอสมาชิกสภาสภาเทศบาลตำบลเขื่อนบางลางนางสาวหนึ่งฤทัยชัยชนะประธานอสมพร้อมด้วยสมาชิกอสม ตำบลเขื่อนบางลางและผู้นำชุมชน ได้ร่วมกิจกรรมและให้การต้อนรับ นายสรายุทธวีรขจร ผู้ใหญ่ใจบุญได้ใช้รถส่วนตัวขนอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มและปัจจัยอื่นมาจากอำเภอหาดใหญ่มุ่งมั่นเดินทางมายังบ้านฉลองชัยเขื่อนบางลางเพื่อมอบความช่วยเหลือแก่พี่น้องชนเผ่าโอรังอัสรี ซาไก กลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตเรียบง่ายและพึ่งพาธรรมชาติการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการมอบสิ่งของแต่เป็นการส่งต่อความห่วงใยและความปรารถนาดีจากผู้คนในสังคมสู่กลุ่มคนที่ถูกทอดทิ้ง บรรยากาศอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มเมื่อผู้ใหญ่ใจบุญได้ทยอยมอบสิ่งของจำเป็นต่างๆเช่นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มยาสามัญประจำบ้านและเงินสดเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและสนับสนุนการดำรงชีวิตของชาวบ้านใบหน้าของชาวบ้านโอรังอัสรีที่เคยเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้ากลับเปล่งประกายด้วยความขอบคุณและความหวังดวงตาที่เคยเศร้าหมองกลับสดใสสะท้อนให้เห็นถึงความช่วยเหลือที่ได้รับเป็นเสมือนแสงสว่างที่ส่องสว่างให้กับชีวิตของพวกเขา นอกเหนือจากการมอบสิ่งของแล้วการเยี่ยมเยียนครั้งนี้ยังเป็นโอกาสอันดีในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ให้และผู้รับการพูดคุยการแลกเปลี่ยนและการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันสร้างความรู้สึกอบอุ่นและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นการยืนยันว่าพวกเขายังไม่ถูกลืมและยังมีผู้คนมากมายที่ห่วงใยและพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ การกระทำอันยิ่งใหญ่ของผู้ใหญ่ใจบุญกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆในการร่วมแบ่งปันและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเพราะความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และสร้างความสุขให้กับผู้ที่ได้รับขอให้การกระทำอันดีงามนี้เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงผลักดันให้สังคมไทยร่วมมือกันสร้างความเท่าเทียมและความสุขให้กับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชนเผ่าโอรังอัสรีที่ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราทุกคน นายอับดุลรอซะ สตีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉลองชัย ได้กล่าวว่าโรงเรียนบ้านฉลองชัยพร้อมที่จะพัฒนาด้านการเรียนการสอนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาด้วยกำลังของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจนสุดความสามารถแม้ว่าโรงเรียนขาดปัจจัยด้านบุคลากรอาคารสถานที่และอื่นๆเพราะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่พวกเรามีกำลังใจที่แน่วแน่ที่จะพัฒนานักเรียนของโรงเรียนบ้านฉลองชัยทุกคน ไม่ว่าจะมาจากที่ใดก็ตามการให้การศึกษาเป็นหน้าที่ของพวกเราผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านฉลองชัยทุกคนเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังพวกเราพร้อมเดิมด้วยกัน สำหรับโรงเรียนฉลองชัยตั้งอยู่ริมเขื่อนบางลางจังหวัดยะลากลุ่มชนชาติพันธุ์โอรังอัสลีได้เข้ามาสมัครเรียนในโรงเรียนบ้านฉลองชัยจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คนผู้ชาย เก้า คนผู้หญิง แปด คนสภาพของแต่ละคนไม่ต่างจากคนป่าโดยส่วนใหญ่จะใช้ภาษาดั้งเดิมของพวกเขาและภาษามลายูในการสื่อสารเป็นเสมือนด่านหน้าสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ซาไกอัสรีซึ่งเป็นกลุ่มชนที่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่างการเข้าถึงการศึกษาจึงเป็นเรื่องท้าทายและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาภายใต้การนำของผู้อำนวยการโรงเรียนที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์โรงเรียนฉลองชัยได้สร้างปรากฏการณ์สำคัญเปลี่ยนแปลงวิถีการเรียนการสอนและสร้างความร่วมมือกับชุมชนจนกลายเป็นแบบอย่างของการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในยุคปัจจุบัน ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ภาพข่าวรายงาน